ด่าอะไรวะเนี่ย
โอ้ด่านนี้มัน
เกิดไหนดีวะ
บอกเลยมันยกล่องฟักทองแตงไทย
ไม่มีระไม่มีรถถังเหรอ
หนี
เนี่ย ได้บายอ่ะ
จะขึ้นก็ขึ้นดิ กูไม่ขึ้น
อะไร ไป ด่านชอบเองอ่ะชอบอ่ะด่านเนี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบ แต่เล่นได้เว้ยกูไม่ไม่ชอบด่านด่านไหนเลยเว้ยเพราะว่า มันเล่นยากทุกด่านเลยเว้ย
ด่านยัดอุโมงค์กับมัน ยัดรูอ่ะ กูเอาตรงนี้ก่อนละกัน จุดแรก เอาคะแนนก่อน มันกูได้ยินเสียงอ้าวเพื่อนดีกว่ากูนึกว่าใคร
แล้วเริ่มยิงกันแล้วเริ่มยิงกันแล้ว
จุดดี เสียงคนเดินไปเดินมา ไอ้จุดดีเรียบร้อย
โอ้วิ่งมาแตก
ใครมันเดินแถวนี้วะ
เห็นตัวนะแต่กูเล็งปืนไม่ทันมัน
ไม่มีใช่ไหม แหละจังหวะเร็วมันเร็วกว่า
ไอ้ด้วยมั้งรู้สึกประสาทสัมผัสกูช่วงหลังนี้ช้าไปหมดเลย
เฮ้ยหลัง
เหนื่อยด้วยแหละ
ใครยิงวะ
กูยิงเล่น
โอเค น่าจุดตีได้ละ ไป
เออเจกูเคยเล่าเรื่องนี้มึงฟังอย่างวะเพื่อน
เรื่องอะไรวะ
ที่ที่กูที่สมัยตอนเด็กๆที่กูนัดสาวมาบ้านแล้วแล้ว
เออเออ
ชวนสาวไปดูหนังอ่ะ
เฮ้ยข้าง
เออเออแล้วกูเปิดหนัง
โอ้ย
กูเปิดหนังเฉินหลงให้สาวดู
ไอ้จะหลงเนี่ย แล้วสาวบอกขอ
มีคนรั่ว
ขอกลับบ้านเลย
คนรั่วเลยเฮียเปิดหนังเฉินหลงให้สาวดูมันรั่ว
เออ มาอยู่ข้างหน้าแล้วเว้ยข้างบนอ่ะชั้นบนชั้นสองอ่ะ
บอกสาวสาวจะดูบาร์บี้
เต้พาเฉินพาเฉินให้ดู เหยียดเคหมอมาช่วยกูแล้ว ดีแล้วกูไม่เรียกตาย
ฆ่าได้ด้วยเมื่อกี้เนี่ย
ไม่ใช่เหรอ
เอาเหี้ยมันอยู่ในบ้าน
พาแล้วหมอมาช่วยแล้ว ยินแอค เกือบไปแล้วดีนะกูหันปืนทัน นี่มันบุกบุกค่ายนาซีเนี่ยหว่าเพื่อน
เอาหายไปไหนวะ
พึบเลยเว้ย ข้างหน้าเรานี่พึบเลยข้างหน้ากูอะ โดนด้วยยิงสุกม่วงโดนเลย อย่างเดือด เฮ้ยโอ้ยพึบเลย
บอกเลย คน คนโคตรเยอะ
โคตรตึง
เฮ้ยข้างหน้า
พึบเลย เนี่ยมันขึ้นมาทางทางที่กูนอนอ่ะ
กูหมอบอยู่อ่ะ
พึบอ่ะ เป็นล้านเลยอ่ะพี่กูเกิดละ
หมอบอยู่อะเพื่อน
คือบอมยัดเข้าไปเลย ตรงนี้ไม่มี มันจุดอื่นเราจะโดนยึดนั่นเลย
โอ้โหโคตรเยอะ
โดนที่ เยอะปะ
เยอะจริง
จุดอื่นเราโดนยึดนี่ เราจะไปเอาจุด A ตอนนี้
ถ้า ถ้ามึงใช้ เอ็ม วัน นะกูบอกเลยนะยิงได้หลายตัวเลย
อุ้ยโดนจากไกลๆตรงนี้ชุบได้อยู่ เอ็ม วัน เก้าตีหนึ่งเหรอ
เอ็ม วัน กาก
เจ็ด เค เอ็ม วัน กา กูรอหมออยู่ เพื่อจะมีหมอจุดน่ารักมาช่วยกูสักตัว ปืนอะไรวะมันลั่นเร็วที่ผายเลย ตามตูดเพื่อน มันได้แค่สองจุดเราจะไปเอาเอ
โอ้โห โดนแง้มออกมายิงตายอีก
ใช่อะ
แต่
ไป
บองจริงด้วย
มาเอาดีแล้วกู ยึบ ยึดเอาดีกูคืนมา
อะไรอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อุ้ย เกือบไปกู ยึดดีก่อน อ้าวใครโดนวะ อุ้ยหลัง อุ้ย ยังตึง โอ้ยเยอะโอ้ย โดไปนี่อย่างเยอะ เกิดดีอะมันดีด็อกเกิดทันหรอวะ ไม่ทัน แค่ เกิดฐานก็ได้ มีรถถังวะ เอาไปถล่มแม่งเลย อยู่ลมป่าไปวะเนี่ยวิ่งเดี่ยวเลย
เดี๋ยว
อุ้ย
เพื่อนมาไหนมึงยิงยิงได้ตัวเดียว
อุ้ย ใช่เหรอ
ไกลจัดแต่ปวด
ยึดดีแล้วเอ้ยติดแล้ววะ ติดแรงนี่เอง
แต่ไม่สันทัดการเล่นเกมยิงปืนเท่าไหร่ช่วงนี้
ยังไม่ฮิตเหรอ
วิ่งจะตาย
เยี่ยมาพึบเลยหลายทางเลย กูเลือกไม่ถูกเลย
เอ๊ะ
โอ้โห
กินน้ำอะไรอะ
โอ้ยโดนหลายทางเกิน โอเค
แปลกชุบหน่อยดิ
ทุบเหี้ยอะไรกูตาย
เอาอีกแล้ว
อย่างตึง มาเกิดของเพื่อนเลยเนี่ย
<laughs> แรกนาล็อก
เอาดีก่อน อืม ใครวะติดดิเจเต อุ้ย มันเกือบตาย เย็ดรอ
ต้องชุบไม่ได้
ฮะหมอชุบไปดิกำลังชุบกูอยู่ อุ้ยติดอะไรวะติดถัง นี่ยิงตูดเพื่อนเลยไง หมอบก่อนชาร์จพลังก่อนโหลดลูกก่อน เราจะได้จุด จุด A แบบตึงๆ ดันมันเข้าไป ตรงนี้ไม่เห็นตัว
โน้ตบุ๊กกูนี่น่าจะแรมไม่พอว่ะเพื่อน
ท็อปท็อป
ต้องเพิ่มแรมสัก แรมสิบหกแม่งอะว่าน่าจะลื่นเกมนะ
เออสิบหกเลยเพื่อนของกูก็สิบหก
ซื้อใหม่ก่อนเนี่ย
อีรอมีตังก่อนแฮะ
อยากถูกหวยอะถูกหวยรางวัลที่หนึ่งแล้วสักงวดนะหืม
เจ็ดแค่รางวัลที่หนึ่งเลย
บอกเลยอะ
อะไรจัดสุดเลยฮะ
ใช่ กูคงไม่ประกอบคอมอะกูคงเอาตังค์ไปทำอย่างอื่นนะเพื่อน
เดี๋ยวยังไงมันก็ประกอบอยู่แล้ว คอมมันคือชีวิต
ซื้อบ้านก่อนเลยอันดับแรก ต้องถูกรางวัลที่หนึ่งก่อน
แน่นอนบ้านทำ
ทำอะไรอ่ะ
ใครพังควันวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย
เอาเอาอีกแล้วนะ อีกแล้วนะ ปรับแล้วปรับอีก ได้ดูไหมเนี่ยวันนี้
โอ้โห ใครโดนวะเนี่ย นี่เข้ากับบานไป ถ้าเอาเอได้นะโอ้โห
อ๋อ
ทุบเพื่อนด้วยเป็นไง ตายไม่สน เพื่อนต้องตื่น
หึ กินไก่อะ
ได้อาทิตย์ไป
กินไก่อะ ไม่เอา
โอเค จุดอื่นจะโดน
กินตีนกูอยากกิน
จุดดีจะโดน เรียบร้อย โดนสองจุดพร้อม เอาไป
ดู YouTube เรื่องอะไรกูเป็นสีอ่ะ
เรียบร้อย โอ้โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ดัง เปิดเลยไม่ดังไม่ดังเปิดเลย
โอ้ย เก็บไม่หมด อย่างแน่น
หมอ หมอหมอช่วยกูด้วยไอ้เหี้ยหมอนอนเรียงรายกันเป็นแถบ มึงช่วยกูไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่อะ เอาดีก่อนไว้กู แม่งเอ้ย ดีกูจะไปแล้วเนี่ย
ชอบอ้อมฐานอยู่ข้างหลังไอ้เหี้ย
ไหนวะไหนดี เอาดีกูคืนมา
โอ้โอ้นิ้วก้อยนิ้วก้อย นิ้วก้อยตะคริวแดก
ใช่อะ
เออ ชี้นิ้วกดปุ่มคลิปวิ่งมากจัดนิ้วก้อยตะคริวแดกอะ
กำลังเคลมดีอยู่ตอนนี้
ไอ้เจมเคยเป็นเปล่านิ้วก้อยตะคริวแดกอะเพื่อน
เคยแล้วนิ้วมึงค้างตรงเนี่ย
เออ ไม่ของกูงอเว้ย
เออ ใช่อะ
เออนิ้วงอ
โอเคเก่งจัด
ที่เก่งเอามือไปกดไอ้นี่ไงปุ่มชิปวิ่งไง
เออ อย่าพูดให้คิดดิไว้อย่าแล้วเดี๋ยวมันจะเกรง
มึงเก่งเหรอ
<laughs> เปล่า พอพอพอคิดปุ๊บมันจะเกรง
มึงเหรอ เปล่าลูกเดี๋ยวเล่นเล่นนิ้ว
อุ้ยโคตรเยอะเลย เลือกยิงไม่ถูกกู
ที่มาม่าอ๋อเดี๋ยวไก่
ยิงเพลินๆอุ้ย sniper
เยี่ยมอร่อย
เฮ้ยเราจะชนะ เอ้ยคุณหมอมาช่วยโอ้โห
โอ้ถ้าถ้าจำไม่ผิดเตี๋ยวไก่น่าจะเป็นมื้อแรกเลยนะ
ยอดคุณหมอ อุ้ยโดนอีกแล้วจากด้านล่าง
ใช่นี่หว่าชาบูนี่หว่า
คุณหมอช่วยกูได้อยู่แล้ว คุณหมอเลิฟ
ใช่
คุณหมอกูจะไปนะ
ใช่
นะครับ
อร่อยปะล่ะ อร่อยสุดยอดอ่ะ
เต้ไหนวะ
แต่อะไรนะ
โอ้ อะไรเนี่ยโอ้โห
ไว้ก่อนพักก่อน
โดนได้ไงวะ กูลังงงเลย อุ้ยโอ้โห มัวแต่กิ้ง เฮ้ยกูว่าไม่ใช่แล้วสไนอะ ฝั่งมันอะ เกินไปละ
โป
กูโดนหลายละสามสี่รอบไปเนี่ย
โปไงก็โปไงโปเนียนไง
ไม่ต้องเลงเลยอะ
พอเขาถามเขาบอกเอ้ยเราไม่ได้โปนะแต่จริงๆแล้วเราเล่นโปอ่ะเข้าใจปะ
เออ โอเคปืนมันแทบไม่ต้องเลงอะ อันนี้แอบเนียน เราชนะแล้วเว้ย
เนี่ยขนาดกูอยู่ในควันอ่ะเพื่อนกูอยู่ในควันกูยังตายอ่ะเพื่อนมันใช่ป่าวะเพื่อน
ไม่รู้ว่าได้ระเบิดเกือบเกือบ
เพื่อนดูที่
เอาเด้เอาเด้กูอยากกูวัดเลยวัดเลย
ที่ มึงดูที่หนึ่งเราหรือว่าโปรว่าอะไรเพื่อนสี่สิบตายเก้าอ่ะเพื่อนใช่ป่ะเพื่อนใช่ป่ะ
เย็ดเค ทุกอย่างมันอัดแน่นแล้วก็ชนะ
กูหนึ่งตายเก้ากูเก่งวะ
เก่ง
<laughs> ค่าหนึ่งตายเก้า
เก่งโคตร